มาเดี๋ยวกูสอนลง story นะครับ พาเลนวิ่งตรงไหน เอ้ยทุกคนผมวิ่งไม่ได้โอเคผมวิ่งได้แล้ว ในวันนี้จะใช้เซตนี้นะครับในการ ในการลง story mode นะครับ
ลง YouTube มากกว่านะ
ก็ใช่ไง มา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 โดนกูแบบ พวกกากากกังทั้งหลายเลยอะ
ร้อนเปิดพัดลมนะลูกพี่ทำที่ไม่เปิดไฟเพื่อนละครับ เอาไปเลยเล่นไงยังไงก็ได้นะที่มันตามน้องมา
เราเล่นกับแม่มืด
นี่ เออนั่นแหละครับเรียกเพลงก็อยู่เปิดทีวีทีวีดูได้
ครับตอนนี้เราจะมาสอนพันเลยนี้ เรื่องแค่สามสิบนะครับแต่เราไป ก็เลยเราจะมา จีเลนครับเนี่ยวางจีเลนได้แถวนี้เลย
ดูใกล้เกินลูก สายตามันจะเสีย เออประมาณนั้นกำลังดีพามเล่นประมาณนั้นเลย
ไปวาง วางบูมาแถวนี้นะถ้าเรา มีเงินครบสี่ร้อย มีมาด้านหลังเลย เราอัพไปยาวจนถึง powerful มานะครับ แล้วเราก็ค่อย วางเลยนี้นะโกฮังเพราะว่า มันอัพง่ายเฉยๆแหละ มันไม่ได้อัพยาวเหมือนจีเลนนะครับ แอม Skibidi Toilet นะครับก็ ภาพสวยมากเลยเนี่ยอัปเดตใหม่มาเนี่ย จีเลนก็สวยมาก แต่กูกดชิ กูกด A เพื่อ อันนี้ powerful มาแล้วนะครับแล้วก็จะ อัพบูมานะเราอย่าเพิ่งไปสนใจ เราเว็บต่อไปมาแป๊บนึง เก้าร้อยบาท คูริลิน ตรงนี้ อัพสี่ร้อยเพื่อ อัพสี่ร้อยปุ๊บ วางได้แล้วนะ อันนี้วัด ตัน damage หลักพัน จีเลนเนี่ยเราเอ้ยอย่าเพิ่งอัพอัพอันนี้ก่อน อัพอันนี้นะให้ถึงขั้นที่ ขั้นที่สิบแล้วเราก็ค่อยมาอัพตัวนี้ให้ตันเลยนะครับ อัพไปเรื่อยๆมันเป็นตัว เป็น เอ โอ อี แบบ โกงห้าสิบ อัพอันนี้ไปเรื่อยๆครับเอาไม่ต้องรีบครับ ซิวซิว
เปิดแอร์เหรอครับ แล้วหน้าต่างเปิดยัง เปิดทีวีดูได้นะลูกต้องตางข้างใน
นะครับ มาเดี๋ยวไปรอแป๊บนึงนะครับเว็บต้องอัพขึ้นก่อนเว็บสิบนะเพราะว่า ไม่งั้นมันจะช้า ไปแล้วอัพอันนี้นะครับ เว็บตัดแล้วนะครับเพื่อวาง อัพอยู่ที่สองพันห้าครับ ก็ถือว่าดีสำหรับมือไม้นะมือไม้ มาตรงนี้ก่อน ผมจะรีทำไมเนี่ย อ่าอันนี้เราก็ไม่ต้องวางแล้วเอามากาก ไปวางอันนี้ครับให้มันสโลว์ ให้มันแข็งนะ จริงๆเลื่อนมา เนี่ยหกพันดูดาวเอง เลื่อน โอ้ งั้นคลิปนี้ก็จะเป็นการสอนลงเหรียญนี้เลยได้ story จบ story ที่สองนะครับ ลงยาวๆเลย ตัดแล้ว อ่ะ จีเรนเราขายเลย รับลงมา อ๋อตัวแบกเราน่าจะเป็นคูลิลิตยาวๆเลยมั้งเนี่ย สี่ร้อยอุ้ยมันแบกยาวๆได้อยู่นะเนี่ย แสดงว่าเราก็จะต้นเรื่องคูลิลิตสี่ดาวนะครับมันโคตรดีเลย มันดีมากเลยครับ ครับครับ ถ้าเป็นค่านี้มา เอาครับ ไม่ต้องวางอะไรมากครับ ไปขั้นหนึ่ง ฮะ อ่าเราก็จะจบกันแล้วนะครับ ส่งพลัง ตัวโสกังเนี่ยแต่ละตัวเนี่ย ลุงไม้เมดเนสนะครับ ขายนี่ครับ รอแป๊บเดียวเลย ก็รอจบได้ เฮ้ยเฮ้ยมันลอยได้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทั้งสามสิบคนนะครับ ก็ ผมก็ใช้ได้นะ ก็ถือว่าเล่นได้โคตรดีเลยนะท่านผู้ชม อุ้ยร้อนอ่ะ เจอเจอทีนี้เราต้องไปดูกันนะว่าเรา เฮ้ยอย่าช้าครับไก่ เดี๋ยวมันจะลงเป็น เอ็กซ์ ตี ไม่ถึงเวลห้าสิบจะได้ขั้นต่อไปได้ มาทำเลย ไปหาปืนเองดีกว่า ฟังยาวๆ เนี่ยมัน ใครสอนดูสกินดีๆวะ เฮ้ยเวลสามสิบห้า ก็ เราจะดื่มแค่สี่สิบนะเพราะว่า เฮ้ย อ๋อเนี่ยอันนี้ กาก เอาจริงอยากตีมากแต่ว่าเก็บไว้ดีกว่า นี่เราก็มีหกดาวตัวเดียวนะครับ ใน ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะ มีหกดาวเยอะขึ้น ประมาณนั้น ตู้รีแล้วนะครับ ก็อยากได้ไอ้นี่อ่ะ กินไปแล้วครับ กินแล้วครับ ผู้หาครับผู้หาครับ ครับ
กินเลยตุ๊กตาของดีอันนี้
นี่ครับนี่ ใช่ครับ สอง อันนี้เขาไปทำอะไรเนี่ย ใช้อันนี้ดีกว่านะ มา งั้นจะลงเป็น เอ็กซ์ ซี ยาวๆเลยนะครับยาวๆ อีกสามนะอีกสาม ถ้าลงจบเป็นสี่ ฮะฮะฮะของเพลง อันนี้ คือมันก็จะแบบเลือดเยอะเป็นพิเศษ บางเป็นจีเลนเลยประมาณนั้น ครับผม หาเพลงก่อนนะครับ เพลงนี้คือปืนที่สูงที่สุดแล้ว ไป วางบูมาต่อครับไม่รีโหลด คือบ้านของพีจัดปาร์ตี้นะครับก็ไม่มี
มึงออโต้ได้
ไม่ได้
อ่ะ นี่ไง
ขี้เกียจ มันใช้เพชร
มันโง่ใช่ไหม
ไม่มันวางโง่ไอ้เหี้ย
เออได้
ครับอัพเรื่อย โอ้โหมา เอ้ยทางหกสิบแปดเอ้ยหกสิบเก้าพันสองมาแล้วดูยัง โอเค พันสองมาแล้ว ทำไมไม่ดูพันสองอ่ะ พี่บอส นี่ชิวๆนะเนี่ย
ไอ้ภูมิ ตัวแข็งแกร่งไอ้เนี่ยตัวทรงพลัง
นะ ไหน มันขาด
มึงเอาคูริลินมาทำไม
กูไม่มีตัวแอร์เอ้ยแล้วไม่มีตัว
คูริลินโดนบัฟ
เออบัฟไหมล่ะ
อ๋อ ไม่ได้บัฟ มันเป็น
มึงดูเวลสามสิบห้ายังอยู่ด่านที่สองอยู่เลย คือแบบ โค้ด อี พี คูณสี่ ลงด่านแรก
มึงเล่นโหมดฮาร์ดปะ
หมดฮาร์ดคืออะไรเอ็กตีม
บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา กินน้ำแข็งอีกไหม เอาไปได้นี้น้องมันกินอะไร น้องน้องกินข้าวกินอะไรก็ได้สักอย่างเถอะเดี๋ยวน้องไม่ได้กินข้าวนะวันหลังแม่ไม่ให้มานะ แม่น้องสงสารจะไม่ให้มานะมาแล้วไม่ได้กินข้าว
ใครมาไม่ได้กินข้าว
กินอะไรก่อนแล้วลูกแล้วอืมบอกน้องกินหน่อย
กินหน่อยมา
กินไปยัง
กินไปแล้วครับ
เดี๋ยววันหลังไม่ได้มากับพี่นะถ้ามาแล้วไม่กินข้าว
เออเอามาไปกินข้าวด้วย
กินอะไรก็ได้เอาข้าวเอาข้าวไปเอาไปเอาจานมาตักข้าวสวยไปวางให้น้องเอาไข่ดาวไหมล่ะ เอาไหม ไข่เจียว เอองั้นก็มากินกับพี่ พี่มาให้น้องไปกินหน่อยเออ เออกินให้หน่อยก็ยังดี เดี๋ยวพ่อแม่ถามอีกไม่ได้กินข้าว ไม่ใช่แม่พี่ทามนะแม่แม่น้องพี่ทาม
เนี่ยมาเลยครับเราก็จะลงของนี่
ขนมขนม ขนม
ซอส เริ่มแบ่ง
ขนม เขา คือเราจะไม่เพื่อนโดนแบบโดนเกลียดอ่ะ มันโดนเกลียด
โดนเกลียนนะ
เออคือว่า คือพวกตะบิเบอร์มันโดนปรสิตไง
ยายเธอก็ต้องย้ายเข้าไป
ทำร้ายพวกเราเองก็เลยโดนเกลียด นิดหน่อย
เฮ้ยทำได้ไหมตัวนี้เท่
ก็อัปเกรดมา
โอ้ย โอ้ย
พวกมาเขา
มา ลงเสร็จแล้วคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับนะครับ เพื่อเป็นการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็ กราบลาไปก่อนครับเดี๋ยวบ๊ายบาย